สวัสดีครับ วันนี้พามาดูวัวชาโลเล่ใกล้คลอดนะครับ คุณแม่ลำไย ใกล้คลอดและกำหนดก็วันที่เก้านี้นะครับเก้ากุมภา ที่จะถึงนี้นะครับ นี่คือลูกคนแรกของแก ที่กำลังเลียให้อยู่นะฮะ อยู่ในท้องก็ใกล้คลอดแล้วนะครับเลี้ยงเลี้ยงลูกดีมาก แม่ลำไยเลี้ยงลูกดีมาก นี่ลูกคนแรก ชื่อว่าน้องตุ๊กกี้ ชื่อว่าน้องตุ๊กกี้ ลักษณะความยาวของน้อง เขาก็สูงใกล้เคียงกับแม่เขาแล้ว สูงใกล้เคียงแล้วนะครับ แม่ลำไยนี่ผมได้ ผสมเทียมนะครับทำการผสมเทียมใช้น้ำเชื้อของพ่อพันธุ์ที่ชื่อว่าเดคอนะครับ พ่อพันธุ์จะตัวใหญ่สักหน่อยหนึ่งนะครับเพราะว่าแม่ลำไยเขามีโครงสร้างร่างกายที่ ค่อนข้างที่จะ ใหญ่นะครับอุ้งเชิงกรานเขาใช้ได้ เวลา สังเกตวัวใกล้คลอดนะครับตอนนี้นมเต้านมนะครับเต้านมของแม่วัวก็จะเริ่มเป็นเต้าเป็นรูปเป็นร่างนะครับ ในการ ที่จะพร้อมให้กับ ลูกวัวได้ดื่มกินได้ดูดนะครับ ของแม่ลำไยนี่ยังไงแล้วเดี๋ยวน้องออกมาแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะอัปเดต อัปเดตคลิปให้ดูอีกอีกรอบหนึ่งนะครับว่า น้องออกมานั้นจะเป็นอ่าผู้หรือเมียนะครับเป็น เด็กหญิงหรือเด็กชายนะครับเป็นเด็กหญิงหรือเด็กชายแต่ในใจลึกๆอยากได้เด็กหญิงนะครับในใจลึกๆอยากได้เด็กหญิง ซึ่งซึ่งตัวแรกเขาก็เป็นเด็กหญิงนะครับ ตุ๊กกี้เป็นเป็นเป็นตัวเมียนะครับเป็นเพศเมีย อ่าส่วนแม่นี้นะครับแม่นี้ชื่อแพนด้าแม่แพนด้านะครับ อ่าลูกน้อยกำลังกินนมอยู่เป็นเพศผู้ เป็นเพศผู้อายุอายุประมาณสามเดือนนะครับกำลังประมาณสามเดือนแม่แพนด้านี่ผมก็ได้ผสมเทียมเข้าไปแล้วนะครับใช้พ่อลาเบนนะครับ แม่แพนด้าใช้พ่อลาเบน นี่ก็ลูกชายของแม่แพนด้านะครับชื่อว่าน้องก้าว ชื่อว่าน้องก้าวอายุสามเดือนครับอายุสามเดือนกำลังกินนมแม่อยู่ กำลังกินนมแม่อยู่นะครับ สามเดือนก็ได้ความสูงอยู่ประมาณนี้ฮะสำหรับสำหรับเพศผู้ ก็ถือว่าโตเร็วพอสมควรครับ ทางเราก็จะค่อยๆเลี้ยงค่อยๆอ่าขยายพันธุ์แล้วก็ควบคุม จำนวนประชากรวัวนะครับภายในในไร่ในสวนนะครับเพราะว่าการเลี้ยงวัวในไร่สวนเนี่ย ก็จะได้ประโยชน์อยู่อ่า พอสมควรนะครับจากการที่เขาช่วยแทะเล็มหญ้าในไร่ในสวนให้กับเรานะครับ ซึ่งมีประโยชน์ เราก็จะแบ่งเบาภาระเรื่องการปั่นหญ้าตัดหญ้าลงไป มากทีเดียว อ่าคราวนี้พามาดูอีกอีกอีกสาวหนึ่งนะครับ ชื่อว่าน้องใบบัว น้องใบบัวนี่ก็เริ่มเริ่มมีอาการแสดงอาการอ่าเป็นสัตว์ได้เป็นสัตว์แล้ว เริ่มแสดงอาการเป็นสัตว์แล้ว ตอนนี้ก็รอจับสัตว์ให้ชัดเจนนะครับ ว่าได้รอบ เข้ารอบเข้าดิวเข้ากำหนดระยะเวลาที่ถูกต้องที่เหมาะพอเหมาะพอควรนะครับ ซึ่งแกพร้อมที่จะ ได้รับการผสมและขยายพันธุ์แล้วครับ แกพร้อมแล้วเริ่มเริ่มมีอาการเป็นสัตว์ จริงๆแล้วน้องใบบัวจะเป็น จะเป็นวัวที่มีอารมณ์นิดหน่อยนะครับ คือจะจะขี้โมโห ขี้โมโห แล้วก็เอาแต่ใจชอบร้องเรียกเวลาหิว เวลาหิวชอบร้องเรียกเขาที่ที่นี่เราจะมีกล้วยกล้วยสุกกล้วยน้ำว้าให้กินอยู่ พอสมควรครับ น้องใบบัวนี้จะแทะเล็มเก่งนะครับ เป็นวัวที่แทะเล็มเก่ง จะแทะเล็มไปเรื่อยของแกนะครับ คนอื่นเข้าร่มแกก็จะมีอาการอย่างเงี้ยครับ ก็จะแทะเล็มของแกไปเรื่อย เข้าพักร่มก็ ไม่นานเหมือนเหมือนคนอื่น อ่าอ่าละตอนนี้น้องก้าวก็กินนมเสร็จแล้วอิ่มแล้ว น้องก้าวกินนมอิ่มแล้วนะครับ เนี่ยฮะวัวลูกวัวอายุสามเดือนเพศผู้นะครับ ลูกวัวอายุสามเดือนเพศผู้ เริ่มดื้อเริ่มซนตามภาษาของลูกวัวนะครับ เริ่มดื้อเริ่มซนแล้ว นี่ก็กินกินเก่งครับ กินเก่ง ที่สำคัญคือนอนกรนฮะนอนกรน กรนเสียงดังด้วย ครับส่วนแม่ลำไยนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวคลอดลูกน้อยออกมาแล้วเดี๋ยวผมจะอัปเดตคลิปให้ดูอีกอีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่าได้ได้อ่าผู้หญิงหรือผู้ชายเพศผู้หรือเพศเมียนะครับ ตอนนี้ก็รอลุ้นกันกำหนดวันที่เก้าก็อีกไม่กี่วันเนี่ยประมาณสักแปดเก้าวันก็จะเข้าสู่กำหนดที่เขาจะ คลอดออกมาแล้วนะครับ ถ้ายังไงแล้วเดี๋ยวผมจะอัปเดตให้ได้ให้ได้ชมได้ดูกันนะครับ ว่าว่าเราได้เพศผู้หรือเพศเมียนะครับ ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามชมนะครับคลิปของผม นี่เป็นคลิปแรกของปีนี้เลยนะครับ ผมไม่ค่อยได้อัพคลิปต่อไปนี้ว่าจะอัพให้ถี่ขึ้นนะครับ อยากรู้อยากรู้เรื่องอะไรนะครับ เกี่ยวกับสวนมะพร้าว เกี่ยวกับอ่าชาโลเล่ที่เลี้ยงไว้หรือว่าเรายังมีไก่งวงนะครับ ยังไงเดี๋ยวผมจะจะ